สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดทุกท่านนะครับ ก็ชุดนี้จะเป็นชุดตัวเลข แนวทางนะครับ แม่นๆจากหลายสำนักเลยนะครับ ที่ทางช่องรวบรวมมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ที่แรกว่าจะ แยกแยะเป็น2ตัว3ตัวบนล่างให้ท่านผู้ชมดูนะครับ แต่เวลามันน้อยแล้วนะครับ ก็เลย นำมารวมในชุดนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัวเลขค่อนข้างจะมีหลายสำนักนะครับ ท่านผู้ชมก็ อดใจ ดูให้จบนะครับ บางทีอาจจะมีเจ้าที่ท่านผู้ชมหาอยู่นะครับ หรืออาจจะไปสะดุดตากับ บางชุดนะครับ ก็ ลองติดตามกันดูได้เลยครับ เริ่มจากชุดแรกแม่ตะเคียนทองให้โชคกับเต่ากับเสือ5ตัวขึ้นบน ปลาตาย2ตัวลงล่างครับก็นั่นนะครับแต่ตัวเลขที่ทางช่องเห็นก็ ซ้ายมือก็จะมี4 3 9 5อะไรประมาณนี้ครับ ขวามือก็จะเป็น 8 2 หรือ 8 9 8 7 อะไรประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็เตียวแล้วกันนะครับสำหรับปริศนาอันนี้ ต่อมาครับหวยดังวัดป่า 2014 ครับ บน 6 5 6 7 6 9 5 7 นะครับวิ่ง 5 ส่วนล่างก็จะเป็น 9 4 8 8 4 9 4 9 3 9 0 นะครับวิ่ง 9 ครับหรือจะจับชุดอื่นก็ได้ครับตามใจท่านผู้ชมนะครับ ตัวเลขก็จะมี ตัวเลขเด่น 9 6 7 5 4 8 ส่วนใบนี้นะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าเลขล่างนะครับ 9 7 ตรงๆงวดนี้ ชุดล่างพันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็มีชุดตัวเลข 5 6 5 7 5 8 3 2 3 3 3 4 ชุดนี้เป็นของกฤษณะนะครับ น่าจะกฤษณะนะครับ ก็ชุดตัวเลข 20 ชุดตัวเลขครับมี 90 92 94 95 80 82 84 85 50 52 54 55 30 32 34 35 20 22 24 25 ไม่ต้องกลับด้วยนะครับ ก็ตัวเลขน่าลงทุนทีเดียวครับ ชุดนี้จะเป็นเลขล่างของ TWC นะครับจับคู่ให้ 93 13 11 91 นะครับเลข 1 นะครับ ส่วนชุดนี้เป็นสูตรทดลองของชวโรจน์นะครับ บนล่างไปกับจับคู่ได้ 6 1 6 2 6 3 7 1 7 2 7 3 ชุดนี้เป็นล่าง 6 ชุดนะครับของสมหมาย @K13 นะครับก็มี 6 1 6 3 6 5 9 1 9 3 9 5 ครับสถิติก็เดินดี มานานพอสมควรนะครับ ก็เป็นตัวเลขสวยครับน่าลงทุนก็ลองดูก็6ชุดนะครับ6ชุดล่างไม่เยอะครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับบนล่างนะครับ ตัวเลขไม่เยอะมากครับ2ตัวมี50 51 52 60 61 62 70 71 72 90 93 96นะครับ บนเด่น3กับ0นะครับเน้น390 393กัน50กับ60ไว้ด้วยนะครับส่วนล่างเด่น6กับ2เน้น62 61 60กัน52และก็50มาดูเลขมหาเฮงกันบ้างนะครับบางท่านที่ติดตามอยู่ก็จะรู้นะครับให้ตัวเลขไม่มากชุดหรอกครับแต่ก็ เข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับชุดนี้ให้30กับ39ยอดอาจารย์ดังบนเด่น3ชุด3ตัว7 3 2 9 3 6นะครับคู่2ตัว3 1 3 2 3 5 3 6ล่างเด่น0จับคู่ตัวเลขให้10 20 30และก็70แม่นมากนะครับขั้นเทพ1กุมภาให้เลขเด่น1คู่ตัวเลข11 12 14 17 18เสือตกถังพลังเงินดีเด่น8รอง1จุด3ตัว3 1 6 0 8 1 0 8 6 7 4 6 3 1 7 3 7 8 4 6 4 1 1 6 7จุด2ตัว1 6 1 7 1 8 4 1 8 6 7 8 5 7 6 8 6 4 6 1 6 7 8 1ระวังเบิ้ลหาม3 1 1 3 6 6 1 1 4 4 6 6และก็88นกตาทิพย์นะครับ ก็ เดินดีมาหลายงวดนะครับ ชุดนี้ข้อมูลเด่นบนเด่น3นะครับชุด ตัวเลขให้3 1 3 4 3 5และก็37หรือลั่นสนั่นเมืองนะครับ งวดที่แล้วทดลองงวดแรกนะครับก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ07กับ97ครับ งวดนี้ก็ ลือลั่นสนั่นเมือง16ชุดกำลังดีจะไปต่อไหมรอลุ้นครับชุดตัวเลขมีอยู่16ชุด30 31 39 35 50 51 59 55 60 61 69 65 00 01 09และก็05นะครับจะเดินดีเดินต่อหรือเปล่านะครับล่างเน้นๆนะครับให้เลขล่างนะครับแต่งวดที่ผ่านมา ดันไปเข้าบนด้วยซะนี่ครับ เน้นล่างนะครับชุดนี้ เจาะใจลุงหวังนะครับให้เด่น3กับ5นะครับเด่นสุด3นะครับชุดคู่เงินนะครับชุดเน้น5 3 3 9นะครับ ตัวรองก็จะมี3 4 3 6 3 8 5 4 5 8แล้วก็59ครับชุด3ตัวจับให้5 3 8นะครับมาดูชุดนี้บ้างครับ สมชายเต๋านะครับไม่ใช่เต๋าสมชายนะครับเป็นสมชายเต๋านะครับหวยรัฐบาลนะครับ เลข ล่างนะครับก็เหลือแค่นี้3 5 6 9 8 7นะครับจากสูตรคำนวณจับคู่ให้3 6 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 5 6 5 9 5 8 5 7 9 6 8 6 7 9 8 9 7และก็8 7นะครับก็รอดูครับว่าชุดตัวไหนจะเข้านะครับเน้นล่างนะครับชุดนี้ มาดูชุดนี้กันบ้างครับ18ชุดนะครับมี58 59 50 51 52 53 68 69 60 61 62 63 98 99 90 91 92และก็93นะครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับม้านำโชคซ้ายมือนะครับบนเด่น1 3 5นะครับเด่นสุด3กับ5ครับจับคู่ชุดตัวเลขให้3 1 3 8 5 1 5 8ล่างเด่น2 6 9นะครับเด่นสุด6กับ9จับชุดตัวเลขให้6 1 6 3 9 1เน้น93นะครับ ขวามือสุดนะครับ ให้ตัวเลข3ตัว2 8 1ล่าง3 5 3 6และก็39ดูชุดนี้ครับล่างตรง3 20ชุดนะครับของเนนแก้วมีทางนี้ครับมี10 13 14 15 19 30 34 35 39 60 63 64 65 69 80 83 84 85และก็89อาจารย์คมสรุปชุดเน้น2ตัวล่างนะครับงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับนะครับให้79ออก97งวดนี้6ชุดนะครับ6ชุดล่างมี36 39 53 59 86 89ตัวเน้น59 86 89นะครับก็อย่าลืมกลับกันด้วยนะครับ มาดูแนวทางของชาวโรจน์กันต่อครับงวดที่ผ่านมาล่าง97นะครับ ให้79ออก97นะครับก็ถือว่า ถ้าซื้อกลับก็เข้านะครับงวดนี้แนวทางล่างก็มี35 36 37 45 46 47 55 56และก็57วิ่งล่างตัวเดียวครับตามสูตรที่ให้ไปนั่นแหละครับเดินดีมา6งวดแล้วนะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับวิ่งล่างตัวเดียวให้เด่น2ต่อกฤษณะให้เลขเด่นบน มาตัวเดียวนะครับคือ0นะครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้แสนบวกร้อยบวกร้อยครั้งที่4บวก2นะครับก็เป็นตัวเลขเด่นนะครับ งวดนี้ให้0นะครับ110หน่วยบนมาตัว มาดูเจ้านี้ครับกล้วยบินนะครับวิ่งให้สุดนะครับวิ่ง8นะครับ อันนี้ก็ย้อนหลังให้ดูเฉยๆหรอกครับของ TWC นะครับงวดที่ผ่านมาเขาให้วิ่ง7นะครับถ้าจับคู่ก็นะครับ7 9 9 7 9 9นะครับวันนี้ก็ตามที่บอกไปแล้วครับลองจับคู่กันดู หายไปนานครับกับซูมาอีงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ครับ เลขล่างวิ่ง3รอง8ครับจับคู่ให้8 3 8 4 8 6 0 3 0 4 0 6 2 3 2 4และก็0 6มาดูชุดนี้ครับ แอดบิน ครับก็ให้ชุดตัวเลข5 3 5 1 3 9 1 9 7 1 8 1 0 3 1 3 9 3 0 1 3 5และก็30มาดูสูตรนี้กันต่อครับจะเดินต่อหรือไม่นะครับ สูตรตามที่แสดงนั่นแหละครับชุดงวดนี้ก็มี ชุดตัวเลขให้มี1ครับหลัก10หรือหลักหน่วยก็ไม่รู้นะครับแถวบน1กับ0แถวล่างมี6 5 4แล้วก็3ลองเอาไปจับคู่วินกันดูแล้วกันครับ10หน่วยล่างนะครับซ้ายมือให้9 2 7 0นะครับมาแน่1ตัวครับ ส่วนแต้ม10หน่วยล่างนะครับแต้มรวมนะครับงวดที่ผ่านมาแต้มรวมปิดนะครับวันนี้ให้แต้มรวม7 9 1 3 6หน่วยบน5ตัวของ SKE 4 7 9 0 8มาแน่1ตัว หลักหน่วยบนนะครับ มาดูชุดนี้กันอีกชุดครับจะแม่นจริงหรือเปล่านะครับ ไหนๆก็บอกว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับวันนี้ให้ตัวเลขดังนี้นะครับ9 8 8 1 1 0 0 3 3 2 2 5 7 0 0 9 9 2 2 1 1 4 4 3 7 4 4 9 9 6 6 1 1 8 8 3 3 8 8 5 5 0 0 7 7 2และก็29รอลุ้นกันดูครับว่าชุดนี้จะเดินต่อไหมถ้าเดินต่อก็งวดหน้าก็ค่อยพิจารณาแล้วกัน มาดูเจ้านี้กันบ้างครับ @.tp นะครับ ก็จับคู่ให้ได้ดังนี้ครับ7 3 7 6 7 9 7 4 3 6 3 3 3 9 3 4 6 9 6 4และก็94ชุดปราบเจ้ามือนะครับงวดที่ผ่านมาเข้า97ตรงๆงวดนี้จะปราบเจ้ามืออยู่หรือเปล่าล่างเด่น0นะครับจับคู่ให้0 1 0 2และก็03วิ่งตัวเดียวบนล่างงวดนี้ให้วิ่ง6นะครับงวดที่ผ่านมา ให้วิ่ง0ก็ผ่านนะครับรอบนี้ก็ลองดูครับ10ล่างของ SKE 81027มาตัวครับรอลุ้นแล้วกัน แต๋วจ๋านะครับให้เลขเด่น2 3 9งวดที่ผ่านมาก็ให้เลขเด่นเข้าเลข0นะครับคู่ชุดตัวเลขก็เข้า07นะครับ วันนี้เลข12ชุดแม่นก็มี2 1 2 4 2 6 2 7 3 1 3 4 3 6 3 7 9 1 9 2 9 4 9 7ชุด3ตัวนะครับ0 2 1 3 2 4 7 2 6 9 2 7 2 3 1 1 3 4 5 3 6 9 3 7 0 9 1 3 9 2 5 9 4 7 9 7 ครับ มาดูชุดนี้กันบ้างครับ สูตรใช้ส่วนตัวบอกกับตัวเองว่าให้โชคดีตลอดปี ฝากมาให้ทุกคนได้โชคดีเหมือน ผมครับนะครับเจ้าของผลงานก็โพสต์ตัวเลขให้ดูนะครับเลขเด่นก็จะมี 8 3 5 3 6 1 นะครับก็ ลองจับคู่กันเอาดูครับเผื่อบางทีอาจจะเป็นโชคเป็นลาภกันต่อในงวดนี้ สูตร 2 ตัวล่าง 4 ชุดตรงๆนะครับ ตามที่บอกนั่นแหละครับหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ ไม่อ่านให้ฟังแล้วกัน ก็เข้ามา 3 งวดแล้วครับงวดนี้งวดที่ 4 จะเดินต่อไหมครับ 16 กุมภาพันธ์จับคู่ให้แล้ว 6 3 6 6 9 3 และก็ 9 6 มาดูครบล่างงวดนี้ครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ครับ ให้ตัวเลขมา 5 ตัวนะครับ 6 9 0 1 3 ครับก็ลองจับคู่กันดูครับ แอดอภิชัยครับ ล่างระยะสั้นทดลองสูตรนะครับจับเพื่อความบันเทิงนะครับจับคู่ให้ 8 3 8 6 และก็ 8 7 ชุดนี้ครับล่างตรงๆนะคะ ล่างนะคะ จับจุดตัวเลขให้ 7 6 8 7 4 6 1 4 8 4 8 5 เน้น 4 0 4 1 4 6 เด่น 6 7 4 1 และก็ 8 4 มาดูชุดนี้กันบ้างครับงวดที่ผ่านมาเข้า 9 7 ตรงๆวันนี้จับคู่ให้เลยครับ 8 1 8 2 6 1 และก็ 6 2 ดูเลขสูตรคำนวณของเจ้านี้กันบ้างนะครับ หลัก 10 เป็นหลัก 10 หลักหน่วยเป็นหลักหน่วยนะครับ สูตรเดินดีมาต่อเนื่องครับงวดนี้หลัก 10 ได้ชุดตัวเลขเด่น 350 นะครับหลักหน่วย บนก็ได้ชุดตัวเลขมา 6 8 9 1 นะครับก็รอลุ้นกันครับ จับคู่กันแล้วก็ไม่มากนะครับ 3 4 12 12 ชุดตัวเลขนะครับ จะเดินต่อหรือไม่ก็รอลุ้นกันแล้วกันครับ มาดูผลงานเจ้านี้กันบ้างครับ งวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวกลับทั้งนั้นนะครับ 07 กับ 97 ครับงวดนี้ จับคู่ชุดตัวเลขให้ 60 70 80 90 61 71 81 91 62 72 82 92 63 73 83 93นะครับ ไม่น่าจะมาหลัก 10 หลักหน่วยก็คือ 4 กับ 5 นะครับเจ้าของผลงานโพสต์ไว้ดังนี้ มาดูชุดตัวเลขเด่นบนของ 2 เจ้านี้กันดูครับซ้ายมือให้เด่นบน 3 กับ 9 นะครับส่วนแอดวินให้เด่นบน 5 กับ 6 อาจารย์เพชรไพลินให้เลขเด่นล่างนะครับ9นะครับวิ่ง 9 ล้านเปอร์เซ็นต์จับคู่ตัวเลขให้ 93 นะครับ ส่วนขวามือเป็นชุดตัวเลขฝันนะครับไม่ได้คำนวณครับเกิดจากความฝันฝันเห็นคนตายมาหา เขาเขียนเลขให้ 95ครับจะมาหรือเปล่าครับระหว่าง 95 กับ 93 ลองรอลุ้นกันดูครับตัวไหนจะมากันแน่สำหรับ 2 ตัวเลขนี้ เลข ประชานิยมนะครับเด่น 3 7 8 9นะครับจากชุดคู่ตัวเลขนะก็จะมี 30 31 32 34 35 70 71 72 74 75 80 81 82 84 85 90 91 92 94 และก็ 95 อาจารย์หนุ่มเชียงใหม่นะครับจับคู่ชุดตัวเลขให้ 38 40 30 และก็ 39 ลาภผลพูนทวีงวดที่ผ่านมาเข้า 97 ตรงๆนะครับงวดนี้ ให้ชุดตัวเลขเด่น 05 และก็ 8 ครับจับคู่ให้ 01 06 07 51 56 57 81 86 และก็ 87 มาดูสูตรนี้กันบ้างครับ 2 ตัวล่างจะเดินต่อหรือไม่นะครับจับคู่ชุดตัวเลขให้ 88 83 68 และก็ 63 เลขเด่นล่างของหนูผีพเนจรครับให้เลขเด่น 5 นะครับจับคู่ชุดตัวเลขให้ 57 56 และก็ 53 มาดูชุดนี้ครับของหนูผีพเนจรเหมือนเดิมนะครับ เด่นบนมาตัวให้ 9 กับ 1 นะครับ จับคู่ให้นะครับก็มีหลัก 10 5 4 9 หลักหน่วย 7 6 3 จับคู่ชุดตัวเลขได้ 5 7 5 6 5 3 4 7 4 6 4 3 9 7 9 6 และก็ 93 ชุดนี้มาประชันกันระหว่างดุยพารันหนุ่มสวนยางและก็บ้านไผ่เมืองพลดูครับสำหรับดุยพารันโพสตัวเลขให้ 8 3 9 3 8 5 9 6 8 6 5 6 ครับหนุ่มสวนยางบอกเลยว่าล่างตรงๆนะครับ 9 2 9 0 5 0 0 5 6 2 9 5 6 5 5 6 บ้านไผ่เมืองพล 1 3 1 4 2 3 2 4 5 3 5 4 6 3 และก็ 64 นี่เป็นเลขสูตรชนเด่นหน่วยบนนะครับมาแน่ 1 ตัวนะครับงวดที่ผ่านมา ให้ 670 นะครับปรากฏว่ามา 2 ตัวครับ7กับ0งวดนี้ ให้ 1 7 กับ 8 นะครับจะมากี่ตัวก็รอลุ้นกันดูครับ ดูชุดนี้กันบ้างครับน้ำพริกกากหมูหนูจิตจานะครับชุด 3 ตัวให้ 7 9 3 6 9 3 8 7 3 8 7 4 ชุด 2 ตัวให้ 9 6 9 2 9 3 1 0 1 5 และก็ 57 ครับเด่น 9 กับ 1 ครับปิดท้ายคลิปวิดีโอนี้ด้วยชุดตัวเลขของเว็บคนรักงูนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับก็เข้า 97 นะครับตรงๆนะครับก่อนหน้านั้นก็เข้า 95 ตรงๆเหมือนกันครับงวดนี้ นะครับงวดใหม่ 16 กุมภาพันธ์ของเว็บคนรักงูจับชุดตัวเลขให้ 51 81 53 83 59 89 ครับจะเข้าชุดตัวเลขไหนบนหรือล่างท่านผู้ชมก็รอลุ้นติดตามกันไป พร้อมๆกันแล้วกันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอให้ ถูกสลากกินแบ่งกัน ทั่วหน้ากันทุกคนนะครับก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้ รอติดตามคลิปใหม่ๆได้ในโอกาสต่อไปครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ